เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับ กับทางช่องของเรานะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับ ลูกค้าท่านไหนต้องการเลือกซื้อหรือว่าเลือกชมกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะครับ ผมมือสองนะฮะก็พิมพ์ชื่อช่องผมเข้ามาได้เลยนะครับจำชื่อช่องว่ายอดชายดีพลงามนะฮะเข้ามาในช่องนี้ก็จะมีกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองนะครับให้กับลูกค้าทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ขนาดตามป้าย W27 L 32นะฮะขนาดวัดจริงเอว 25 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7.7 นิ้วนะครับ made in ตุรกีราคา 1,250 บาทนะฮะกางเกงตัวนี้ราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ได้เลยนะครับ แต่ผมจะให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็เข้มเช่นกันนะฮะ ด้านหน้ายังไงด้านหลังก็อย่างนั้นนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ขนาดตามป้าย W27L 32 นะครับ W27L 32 ขนาดวัดจริง L 25 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7 นิ้ว made in ตุรกีราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ได้เลยนะฮะ กางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ลูกค้าทุกท่านก็ ง่ายๆเลยนะฮะถ้าต้องการเลือกซื้อเลือกชมกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 นะฮะก็จำชื่อช่องไว้นะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามซึ่งตรงกับชื่อผมเองนะครับ ผมก็เป็นชื่อของกับผมเองก็พิมพ์เข้ามาที่ช่องนี้ก็จะมาเจอช่องนี้นะฮะแล้วก็จะเจอ แต่ละคลิปนะฮะหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวนะก็จะเป็นกางเกงทั้งนั้นนะฮะในช่องนี้จะขายแค่กางเกงอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่ากางเกงตัวที่ลูกค้าต้องการดูยังอยู่ไหมนะครับ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ว่ายังอยู่ไหมหรือว่าขายไปแล้วนะครับ ก็หนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวหนึ่งตัวต่อหนึ่งไซส์นะฮะเพราะว่าเป็นกางเกงยีนมือสองนะครับ กางเกงยีนมือสองนะครับ สองตัวล่าสุดนี้เข้มๆเลยนะตัวนี้ก็เข้มๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะก็ถือว่าเป็นกางเกงสภาพสวยนะครับ งานปลายขานะครับ เป็นงานปลายขาเย็บเดิมๆเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะตะเข็บริมโพ้งนะฮะโพ้งขาวนะครับ ลูกค้าทุกคน ตะเข็บโพ้งขาวฮะ ก็ความยาวนะฮะขนาดตามป้ายก็ W27 นะฮะ W27 ก็คือขนาดเอว W27 นี้ก็เป็นขนาดเอวจากโรงงานผู้ผลิตนะเป็นไซส์มาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตนะ L 32ก็คือความยาวด้านในนั่นเองนะ L 32ก็คือความยาวในก็คือความยาวในก็คือจากเป้าถึงปลายขาริมในนั่นเองนะก็คือ L 27ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวเลขนี้นะ แล้วก็ปลายขาความกว้างปลายขาก็ 7 นิ้วนะครับ ผม made in ตุรกีราคา 1,250 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ